ค่ะเมื่อวานนี้พี่ยุทธกับพี่แหม่มแซวพี่เบิร์ดเอาไว้ใช่ไหมคะที่ถ่ายปกแพรวค่ะ
ค่ะ
ก็นี่ค่ะพี่เบิร์ดเขาบอกเขาได้ดูอยู่นะเขาแบบดีใจมากเลยค่ะ ที่พี่ยุทธพูดว่าใครจะดูแลตัวเองได้ดีเท่าพี่เบิร์ดไม่มีอีกแล้วแต่เขาตอบมาด้วยแต่ว่านี่คือเขาเข้าฉากกันในละครกลกิโมโนค่ะ ก็มีคุณแบงค์ปิติเนี่ยนะคะ เป็นนักแสดงรับเชิญด้วยค่ะ ในเรื่องถือว่าเป็นตอนสำคัญมากเลยเพราะว่าจะเปิดฉากมานะคะ ว่าท่านชายโฮชิเนี่ยจะเล่าประวัติเทพเจ้านกกระเรียนให้กับนักเขียนคือคุณแบงค์นะฟัง แล้วก็ไปเขียนนิยายจนทำให้พระเอกนางเอกได้เจอกันค่ะ
อ
ก็เขาฝากบอืกพี่ยุทธมาด้วย
ม
แล้วก็มีฝากน้องไบร์ทด้วยนะ
ค่ะ
ที่น้องไบร์ทท้า Ice Bucket ค่ะ
ใช่ น้อยท้าพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดบอกว่าถ่ายละครทุกวันเลย อาจจะไม่สะดวกทำแต่ว่าก็บริจาคเรียบร้อยแล้วค่ะเข้ามูลนิธิรามาธิบด
พี่เบิร์ดฝากพี่มาลาดตรงนี้แทน
อ๋อ
ี
อนุลาดน้องไว้เหรอ
ไม่ใช่
ลาพี่เบิร์ดอนุโมทนาบุญกับพี่เบิร์ดค่ะ
น้องไบร์ท มีเสียงสัมภาษณ์พี่เบิร์ดค่ะ
ไบรท์ sorry นะครับขอบคุณมากๆ sorry จริงๆครับว่ามันไม่มีเวลาครับถ้าเผื่อเดี๋ยวมาในการกองถ่ายมันจะไม่งามครับ <laughs> ก็ได้ฝากเงินที่ ทำบุญไปเท่าที่น้องไบรท์ได้ร่วมทำบุญใช่ไหมครับ ก็พี่เบิร์ดแต่พี่เบิร์ดทำไปในองค์กรของ ALS ผู้ป่วย ALS ครับผมทุกคนน่ารักนะครับ แล้วก็น้องแหม่มก็รักพี่ชายเขามากเขาก็แบบว่าช่วยเต็มที่นะครับ แล้วก็พี่ยุทธก็บอกว่าไม่มีใคร <laughs> ที่จะดูแลตัวเองดีเท่านี้แล้วที่แบบมีแต่คำชมเขาขอบคุณมากขอบคุณมากครับ สิ่งที่ หลาย ๆ เล่มอยากไม่เคยเห็นแต่จะได้เห็นจากแพรวแล้วก็หลาย ๆ ลุคที่ไม่เคยเห็นของเบิร์ดก็จะเห็นจากแพรวเพราะว่าการทำงานด้วยกันมานานมันจะทำให้เรามั่นใจแล้วก็เชื่อใจกันครับเพราะฉะนั้นแฟนแพรวกับแฟนใหม่ของแพรวก็น่าจะได้ดูครับ ไม่พูดดีอีกแล้ว โอเคเอาไปขอบคุณครับ
โอ้
นั่นแหละฮะเมื่อวานนี้แพรวเลยขายดีใหญ่เลย
ใช่ค่ะแต่พี่เบิร์ดเท่มากนะ
ใช
นั่นแหละ
เด็ก่เด็ก
อ้าวนี่แหละฮะ
ค่ะ
มาถึงอีกศิลปินหนึ่งนะครับวันนี้มีเรื่องนักร้องล้วนๆ